พึงพากันตั้งใจ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่ เวลานี้ เป็นเวลาที่เรา กำลังฝึกจิตใจ ให้เข้าถึงความสงบ ไม่ใช่เวลาที่ เราทำการทำงาน ภายนอกไม่ใช่ เวลาหยุดทำธุระทุกอย่างภายนอก ให้นึกว่า บัดนี้เราจะพักผ่อนทางจิตใจ เราจะทำใจให้สงบ จะไม่คิด ไปในเรื่องที่เป็นอดีตล่วงมาแล้ว จะไม่คิดส่งไปในอนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึง เราจะรวมกำลังจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนี้ จะไม่จ่ายความคิดความนึกออกไปในขณะนี้นะ นี่เรียกว่าเป็นวิธีพักจิต จิตนี่มัน ถ้าใช้มันคิดมากมันก็เหนื่อยเหมือนกับร่างกายนี่แหละ ร่างกายใช้มันทำงานเกินขอบเขต มันก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ใจคนเราก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่มีเวลาสงบเสียเลยมีแต่คิด อ่านการงานหรือคิดเล่นเล่นลอยลอยไป ไม่มีทางสงบระงับลงได้นี่มันก็เหนื่อยแหละเอาไปเอามา ใจนี่ก็อ่อนแอลง ใจแบบนี้แหละมันตกเป็นทาสของกิเลสตัณหานะ ให้พากันเข้าใจ ตกเป็นทาสของบาปกรรมความชั่วต่างๆ ดังนั้นแหละ ในพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรง สอนให้พุทธบริษัทฝึกจิตนี้เองนะ พิธีฝึกก็คงรู้กันอยู่แล้วนะ แนะนำกันมาอยู่อย่างนั้น ก่อนอื่นเราก็ต้องนึกถึงคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง เสียก่อน เพราะว่าเรานับถือพุทธศาสนา เอาเป็นที่พึ่งทางใจ ก็พระคุณทั้งสามนี่แหละรวมลงแล้วเรียกว่าพระพุทธศาสนานะ ไม่ใช่หมายเอาอย่างอื่นหรอก ดังนั้น การที่เราระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ก็เท่ากับว่าเรานึกถึง พุทธศาสนานั่นเองเนี่ย เมื่อเราเข้าใจหรือเรารับรู้ พระคุณทั้งสามนี้ว่าเป็นที่พึ่งแล้ว มันก็จิตใจมันก็จะมีได้ฟุ้งซ่าน เลื่อนลอยไปทางอื่นเพราะเรามีที่พึ่งอยู่ภายในใจแล้ว นี่ต้องให้ทำความเข้าใจอย่างนี้ ไอ้ใจที่มันชอบคิดเล่ร่อน ไปต่างๆนานานั้นเพราะว่า มันไม่มีที่พึ่งอยู่ภายในปัจจุบันนี้ ตนเองไม่ทำที่พึ่งให้แก่ตนเอง หมายความว่าอย่างนั้น เหตุนั้น จิตนี่มันจึงคิดส่ายไปหาที่พึ่งบ้าที่นะ หาที่อาศัย สุดแล้วแต่มันชอบใจสิ่งใด มันก็คิดปรุงแต่งไปสิ่งนั้น เออเงินไม่มีใช้ อ่ามันก็คิดหาเงิน อย่างนี้แหละ บ้าน ถาวรไม่มีจะอยู่ มันก็คิดสร้างบ้านมันนี่ ทำอย่างไรเนาะถึงจะได้สร้างบ้านถาวรอยู่ อย่างคนอื่นเขาที่เขามีแล้ว ไม่มีเกียรติมียศ เหมือนอย่างคนอื่นเขา อ้าวมันก็คิดอยากมีเกียรติมียศชื่อเสียง อะไรไปทำนองนั้นแหละ หมายความว่าเมื่อมันหิวอันใดมันก็คิด อยากได้อันนั้น เป็นอารมณ์อยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้น ความคิดดังกล่าวมานี่จึงไม่มีที่สิ้นสุดลงได้ เพราะว่าคิดแล้วมันไม่ได้มาตามประสงค์เนี่ย มันจะไปมีสิ้นสุดลงได้ที่ไหนล่ะ ผู้ใดมาพิจารณาเห็นโทษแห่งความคิดอย่างว่านี้แล้ว มันถึงยุติลงได้ ไม่ต้องคิดอะไรให้มาก สำหรับเวลานั่งสมาธิภาวนานี่ เราต้องหยุดคิดเรื่องหมู่นั้น ถ้าจะคิดก็ในเมื่อออกจากสมาธิภาวนาแล้ว ก็จึงคิดอ่านการงานต่างๆที่ที่เป็นหน้าที่ที่เราจะพึงกระทำ คิดเอาแต่เฉพาะหน้าที่การงานเท่านั้น เรื่องใดซึ่งไม่เกี่ยวกับการกระทำการทำงานแล้วไม่ต้องไปคิดให้มันเปลืองสมอง นั่น ต้องฝึกตนอย่างนั้น เมื่อเรารู้จักใช้ความคิดให้มันพอประมาณ อย่างนี้แล้วมันก็ไม่อ่อนใจไม่เหนื่อยใจเท่าไหร่ ใจมันก็เป็นปกติอยู่ได้ แต่ที่ใจมันอ่อนแอลงไปนี่ก็เพราะว่า มันใช้คิดไปในสิ่งที่ไม่เป็นสาระประโยชน์นั้นมากต่อมาก คิดไปตั้ง ร้อยอย่างพันอย่าง จะหาเอาอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็น ประโยชน์ตนและผู้อื่นไม่ได้ความคิดเหล่านั้นนะ อย่างนี้แหละมันทำให้ ใจอ่อนแอลงจะตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ทั้งหลายนะ ดังนั้นเราจึงมาต้องมาฝึกจิตนี้ให้มันสงบ ได้เป็นครั้งเป็นคราวไปก่อน เมื่อทำจิตนี้ให้มัน สงบลงไปได้อย่างนี้มันเห็นความสุข ความสบายอันเกิดจากความสงบนี้แล้วมันก็จะไม่ชอบคิดฟุ้งไปมากมาย เรื่องมันนะ ดังนั้นแหละ เมื่อมาคิดเห็นอย่างนี้แล้ว ก็โน้มจิตลงสู่ความสงบสิวะนี้ เมื่ออธิษฐานใจถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว โน้มจิตลงโน้มสติเข้าไปกับลมหายใจเข้าหายใจออก นี่ เพราะว่าความคิดน่ะมันส่งออกมามันพุ่งออกมาจากลมหายใจเข้าออกนี้เองแหละ ดังนั้นเมื่อเราโน้มสติเพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป ไอ้จิตที่มันจะคิดพุ่งไปเหมือนแต่เดิมมันมันไม่แล้วไม่แล้วมันมีสติ คอยควบคุมอ่ะ อยู่แล้ว อย่างนี้นะ นี่แหละวิธีที่จะควบคุมจิตไม่ให้มันคิดซ่านไป ในเรื่องที่มาเป็นสาระประโยชน์ต่างๆหมดนั้น ก็ เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไป น้อมสติยังเข้าไปหาความรู้นู่น หายใจเข้ามันก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอคนเรา หายใจออกไปมันก็รู้นี่ ก็ต้องสันนิษฐานดูอย่างนี้แหละ ต้องสันนิษฐานดู มันถึงได้ความแล้วว่าจิตมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันก็รู้ได้แหละรู้ได้กับลมหายใจเข้าหายใจออกนี่นะ เมื่อรู้ว่าความรู้นั้นมันอยู่ตรงไหนแล้วก็สติก็ยังเข้าไป หาความรู้อันนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อสติมันยังเข้าไปถึงความรู้นั้นแล้วความคิดก็หยุดลง ที่มันมันไม่หยุดคิดนั้นเพราะสติมัน ไม่ยังเข้าไปแนบแน่นอยู่ในจิตนั้น เรื่องมันนะ มันมีช่องโหว่ เหตุนั้นมันถึงคิดแบบนี้จิตนั่นนะ ให้เข้าใจ นี่แหละจุดมุ่งหมายของการภาวนานะ เพื่อเราฝึกในขั้นต้นนี่นะ ฝึกสติสัมปชัญญะนี้ให้มันยังลงไปให้มันถึงจิตอ่ะ อย่างเช่น ปฐมฌานอย่างนี้นะที่พระศาสดาทรงแสดงไว้นะ ปฐมฌานมีองค์ห้าอย่างนี้นะ คือวิตกวิจารปีติ สุขเอกคตา นี่ นั่นแหละ วิตกคือยกจิตขึ้นสู่ อารมณ์ นั่นนะ เราจะเอาอะไรมาเป็นอารมณ์บะนี่ นี่นะ เช่นอย่างว่า เราจะเพ่งลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นอารมณ์อย่างนี้ นี่ได้ชื่อว่าวิตกละ พอวิตกแล้ววันนี้ก็วิจาร พอจับลมหายใจเข้าออกเลยก็วิจาร วิจารดูว่า ชีวิตนี่มีอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านี้แหละ ถ้าลมหายใจเข้าออกนี่หยุดลงแปลว่าตาย นี่คำว่าวิจารนะ นั่นแหละ <coughs> ก็มองเห็นได้เลยว่าอายุของคนเรา มีอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านี้ เป็นเครื่องหมายว่ายังมีชีวิตอยู่ ถ้าวิจารณ์ดูชีวิตนี่มีน้อยนิดเดียวอย่างนี้ อ่า บัดนี้มาคำนึงถึงความดีของตนมีอะไรบ้าง ที่จะเป็นที่พึ่งที่อุ่นใจ เมื่อมาพิจารณาดู อย่างว่าผู้ที่ครองเรือนอย่างนี้ เออทานตนก็ได้ให้ ศีลตนก็ได้รักษามาไม่ได้ทำบาป อย่างนี้นะ แล้วก็ได้เขาแสดงความเคารพกราบไหว้สักการะบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกอยู่ ได้สั่งสมบุญกุศลอยู่อย่างนี้ พอมองเห็นว่าตนนั้นมีคุณความดีอยู่ในใจมีบุญมีกุศล ได้สั่งสมอบรมให้เกิดมีขึ้น ในใจอยู่อย่างนี้ มันก็เกิดปีติขึ้นในบุญกุศลน่ะในความดีของตนน่ะ เห็นตนบริสุทธิ์อยู่ไม่มีบาปมีโทษอย่างนี้นะ เห็นผลแห่งทานคุณแห่งทานว่ามีประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นจริงอย่างนี้ มันก็เกิดปีติขึ้น เมื่อมันเกิดปีติขึ้นอย่างนั้นก็ กระทำความรู้เท่าปีติ อย่าอย่าอย่าไปส่งเสริมปีติเอาจนว่าจิตฟุ้งซ่านไปอย่างนั้นฮะนี่ ก็มีสติประคองจิตไว้อย่าให้มัน เกิด ความยินดีอย่างรุนแรงนะ ความยินดีในบุญในกุศลก็ดี ถ้ามันยินดีเกินขอบเขต มันก็จะ จิตฟุ้งซ่านไปอีกแหละ จะไม่สงบอีกเหมือนกันนะ ดังนั้นเมื่อปีติเกิดขึ้นแล้วก็มีสติสัมปชัญญะประคองจิต ประคองปีติอันนั้นไว้ ไม่ให้มันเกินขอบเขตแล้วบัดนี้ ไปไปปีติมันก็สงบลงบัดนี้ เมื่อปีติสงบลงเกิดความสุขความเย็นใจขึ้นมาแล้วบัดนี้ อ่า อิ่มอารมณ์ต่างๆแล้วไม่ปรารถนาจะคิดไปทางไหนแล้ว เพราะว่าใจมันสบายแล้วนี่ ใจมันเอิบอิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณแล้วนี่ เป็นอย่างนั้น เมื่อเพ่งความสุขอันนั้นอยู่ ก็เห็นว่าความสุขอันนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะ มันเกิดขึ้นมีขึ้นได้อย่างนี้มันก็มีเสื่อมไปได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสุขมันจะอิ่มเอิบอิ่มใจอยู่นี่ตลอดเวลา ไม่ใช่ เราเพ่งความสุขอันนั้นอยู่นั้น ไปไปมามาความสุขอันนั้นมันระงับลงบัดนี้ จิตมันก็เป็นเอกคตาแล้วบัดนี้ ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปจาก ไอ้ความที่ว่า มีความสุขหรือคำที่ว่าปีติอันนั้น ก็ระงับไปบัดนี้ จิตใจก็เป็นหนึ่งอยู่เฉยๆเลยบัดนี้ เนี่ยท่านเรียกว่าเอกคตา นั่น ผลสุดท้ายการฝึกจิตตามแนวปฐมฌานอย่างว่านี่นะ มันก็มาลงเป็นเอกคตาเนี่ยเนี่ยทำจิตให้เป็นหนึ่งนั่น ดังนั้นการที่เรา เจริญอานาปานสติเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของการ บำเพ็ญปฐมฌานนั่นเองแหละ แต่เมื่อเรา มีอุบายแยบคายเป็นนะ อย่างที่ว่ามานี่นะ ให้พึ่งพากัน สันนิษฐานเอาไว้ วิตกก็ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของกรรมฐาน ก็คือยกจิตขึ้นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นเอง วิจารก็คือวิจารถึง ชีวิตเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยลมหายใจเข้าออก ถ้าลมหายใจหยุดลงไปเมื่อใดก็ตาย เนี่ยท่านเรียกว่าวิจารณ์ ให้มันถูกทางอ่ะวิจารณ์ในพระกรรมฐานนั่นแหละ ไม่ใช่วิจารณ์ออกนอก ไปนอกเรื่อง อันนั้นวิจารณ์ไปข้างนอกไม่ถูก ต้องให้วิจารณ์อยู่แต่ในห่วง ของกรรมฐานนี่เท่านั้น จิตใจนี่มันจึงจะรวมเป็นเอกคตาลงได้ ในตอนสุดท้ายนะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องลำบากยากเข็ญอะไรนักหนา แต่ขอให้มีศรัทธาก็แล้วกันนะ ขอให้มีความเชื่อมั่นในใจเลยว่าการที่เราฝึกฝนจิต โดยถูกทางอย่างนี้นะ มันจะมีผลดีต่อตนเอง กิเลสตัณหา อันหยาบช้าลามกต่างๆนะมันจะน้อยเบาบาง ออกไปจากจิตใจเรื่อยๆเมื่อเรามาฝึกจิตใจลงไป จนว่าใจเป็นเอกคตาเป็นหนึ่งลงไปได้อย่างนี้นะ มันก็จะอยู่ได้นานนะ การทำจิตให้เป็นเอกคตาลงอย่างนั้นนะ เพราะว่า มัน เป็นผู้มีศีลมาก่อนแล้ว ศีลเป็นเครื่องขจัดบาปอกุศล ให้ระงับไปจากจิตใจมาแล้ว ดังนั้นเมื่อใจมันรวมลงเป็นหนึ่งเป็นเอกคตามันก็ไม่มี บาปอกุศลอะไรมารบกวนจิตใจอ่ะ เพราะนั้นจิตนี้มันจึงค่อยสงบอยู่ได้นานแบบนี้นะ เมื่อจิตสงบเป็นเอกคตาอยู่ได้อย่างนั้น หากว่าเมื่อ บำเพ็ญฌาน ขั้นที่สองต่อไป ท่านว่ามีแต่ วิจารอย่างเดียววิตกไม่มี ก็หมายความว่า มันชำนาญแล้วนี่ อย่างว่าเราจะเพ่งลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นกรรมฐานอย่างนี้นะ พอนั่งสมาธิเข้าไปก็เพ่งลมหายใจเลยฮะ ไม่ได้นึกเลยว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นกรรมฐานโน่อย่างนี้ ไม่ได้วิตกละ ก็เพ่งลมหายใจเข้าออกเอาเลย เมื่ออธิษฐานจิตอย่างดังกล่าวมาแล้วนั่นนะ วิจารณ์ไปมันในที่สุดก็ ลงสู่เอกคตาของเก่านั่นแหละ นั่น ผลสุดท้ายในจตุตถฌานทั้งสี่นั่น จตุตถฌานที่สี่นั่น มีอุเบกมีเอกคตากับอุเบกขาเท่านั้น เข้าสมาธิไป แล้วจิตเป็นเอกคตาแล้วเพ่งเอกคตานั้นเข้าไป มากๆเข้าไปแล้วในที่สุด จิตก็เป็นอุเบกขาลงไปเลยวันนี้ จิตเฉยลงไป มันละเอียดมากในขั้นนั้นนะจนว่าลมหายใจ ไม่ปรากฏเลยอ่ะ แต่เพียงแค่ ได้ปฐมฌานนี่ก็ยังดีแล้วนะอ่าก็ยังดีอ่ะ นั่นแหละ เพราะนั้นพยายามบำเพ็ญไป อย่าไปนึกว่ามันเหลือวิสัย แต่พูดถึงเรื่องฌาน แล้วกลัวกันก็มีบางคนนะ โอ้เรานี่ไม่มีวาสนาหรอก อย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าเราตีความหมายคำว่าฌาน ได้แล้วมันมันไม่เห็นเป็นเรื่องลำบากอะไรนะ ฌานังแปลว่าความเพ่งนี่ อย่างนี้แหละ คำว่าเข้าฌานเข้าฌานที่ท่านกล่าวไว้หมู่นั้น ก็หมายความว่า ตั้งสติเพ่ง อารมณ์เข้าไปเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เข้าไปเรื่อยๆ สติก็ยังลงไป ดังที่แนะนำมาตอนต้นนั่นแหละ ยังลงไปจนถึงสติมันยังเข้าถึงจิต ได้แล้วนะมันก็เป็นอุเบกขาเป็นเอกคตาลงได้ นั่นเนี่ย เมื่อจิตไม่คิดแล้วมันจะเป็นอะไรมันก็เป็นหนึ่งเท่านั้นแหละ จิตนี่นะ เมื่อมันคิดแล้วมันก็เป็นสองเป็นสามไป อ่ามันเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นจึงว่าพยายามให้จิตมันหยุดคิดนี่นะ ให้เข้าใจความหมายเอาอย่างรวบรัดอย่างนี้ ทำอย่างไรจิตมันจะหยุดคิดแล้วก็เพ่งเข้าไปเรื่อยๆไปอ่ะ อาศัยการเพ่งนี่แหละจิตมันจะหยุดคิดลงได้นะ ให้พึ่งพากันเข้าใจ ถ้าหากว่าผู้ใดท้อถอยไม่ ไม่สามารถจะเพ่งอยู่ได้อย่างสิอย่างนี้แล้วจิตไม่มีทางสงบเลย มีแต่มันจะคิดลอยไปนั่นแหละ ดังนั้นอย่าไปท้อถอย เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกนี่ เข้าไป ถ้ามันเผลอก็ตั้งสติไหม มันเผลอก็ตั้งสติใหม่อย่างเนี้ยไม่ท้อถอย เอาไปเอามาสติมันกล้าเข้าไปแล้วมัน ความเผลอมันห่างเต็มทีแล้ววันนี้ จิตมันก็ค่อยสงบลงไปเรื่อยๆเลย มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ เจริญกรรมฐานใดๆก็ช่างแหละในกรรมฐานสี่สิบข้อนั้น มันก็เกี่ยวกับการเพ่งนี้ทั้งนั้นเลยให้เข้าใจ แม้ว่าผู้จะบริกรรมพุทโธอย่างนี้ก็เพ่งแล้วเพ่งอยู่ในปัจจุบันนี้นะ เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่นี่จิตก็นึกพุทโธพุทโธไปตาม ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ถ้าหากว่า ทิ้งลมหายใจเข้าออกนี่เสร็จแล้วมันไม่อยู่ กับตัวแล้วมันไม่อยู่กับใจกับกายแล้วอันพุทโธนั่นนะ มันจะแล่นออกไปอยู่ข้างนอกนู่น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ใจสงบลงไม่ได้เลย ดังนั้นให้พึงเข้าใจคำว่าฌานว่าฌานเนี่ย แปลว่าความเพ่งนะ ถ้าผู้ใดเข้าใจความหมายอย่างนี้แล้วพอนั่งสมาธิเข้าไปมันก็เริ่มเพ่งเลย เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป อย่างนี้แล้วก็จิตก็ตั้งได้พอจิตตั้งได้อธิษฐานนะ อธิษฐานจิตถึงคุณพระรัตนตรัยดังกล่าวมาแล้วนั่นนะเอาเป็นที่พึ่ง อย่างนี้แหละ เมื่อเมื่อใจมัน น้อม สู่คุณพระรัตนตรัยอย่างนี้ เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วมันมันก็จะไม่พุ่งไปทางอื่นมากมายแล้วบัดนี้ มันเห็นที่พึ่งแล้วนี่ มันรู้ว่าตนนั้นไม่ได้ มองเห็นสิ่งอื่นใดว่าจะเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐยิ่งไปกว่าคุณพระรัตนตรัยนี่ไม่มี มันจะมองเห็นอย่างนี้แล้วฮะนี่ พอมันมองเห็นอย่างว่านี้แล้วมันมันก็ไม่ได้คิดส่ายไปแล้ววันนี้ อันที่จิตมันคิดส่ายไปมันไปหาที่พึ่ง ที่อาศัย เข้าใจว่า เมื่อได้สิ่งนั้นมาแล้วตนจะเป็นสุขอย่างนี้นะ นั่นแหละจึงว่ามันมันคิดไปหาที่พึ่งที่อาศัย แต่ว่ามัน มันเป็นมันเป็นทางผิดทางนั้นนะ เพราะว่าได้วัตถุสิ่งนั้นมา อาศัยแล้วมันก็ให้ความสุขไปชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง พอของสิ่งนั้น สูญหายไปแล้วความสุขนั้นมันก็หายไปตามกัน นั่นเพราะฉะนั้นยังว่าที่พึ่งใดในโลกนี้นะไม่มีอะไรจะเป็นแก่นสาร ได้เลย มีแต่ที่พึ่ง อันประเสริฐที่เกิดขึ้นในดวงจิตนี่ คุณพระพุทธก็ มีอยู่ที่จิตนี้ คุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ก็มีอยู่ที่จิตนี้ ไม่เกี่ยวกับวัตถุสิ่งของภายนอกเลย นี่เมื่อเรามาเห็น สงเคราะห์หรือว่ารวมคุณแก้วสามประการนี้ลงในจิตนี้ ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวได้อย่างนี้ นั่นแหละจิตมันก็สงบอิ่ม อยู่ในพระคุณทั้งสามนี้ มันจะฟุ้งไปไหนแบบนี้นั่นเนี่ย เพราะเราเห็นว่า สิ่งอื่นเนี่ยไม่มีอะไรที่จะวิเศษ จะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐยิ่งไปกว่าคุณพระรัตนตรัยนี้ไม่มีอย่างนี้ เมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนี้มันก็มันก็ไม่ส่งสายไปทางอื่นหมายความว่างั้น มันก็ไม่อยากได้ ทะเยอทะยานไปในสิ่งอื่น นี่มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ หรือแม่มันมันพิจารณาเห็น คุณแห่งทานคุณแห่งศีล คุณแห่งความดีที่ตนกระทำบำเพ็ญอยู่นี่นะ อันนี้จะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของตนอันหนึ่งอย่างนี้ แล้วคุณเหล่านั้น อยู่ที่ไหนแล้วก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ เพราะว่าใจเป็นผู้คิดสร้างขึ้นนี่ เมื่อจิตเป็นผู้คิดสร้างขึ้นมันก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ จะไปอยู่ที่ไหนอะ อะไรอะไรก็สงเคราะห์ลงที่จิตนั้นเลยความดีทั้งหลายอะ เมื่อสงเคราะห์ลงนั่นเนี่ย จิตมันมีกุศลคุณงามความดีเป็นเครื่องอยู่อย่างนั้นนะ มันก็ไม่ดิ้นรนไปทางไหนอะ <coughs> ให้พึงเข้าใจกัน อันนี้แหละ ควรพากัน สำเนียกให้ดี แต่ว่าบุญคุณเหล่านี้นะมันไม่มีรูปร่างอะไรนะ นี่แหละสำหรับ คนผู้ที่ ขาดปัญญาขาดสติแล้วมัน เชื่อยาก เพราะว่ามันไม่มีรูปร่างสีสันวรรณะอะไรเลย บุญก็ดีคุณพระรัตนตรัยก็ดี นี่ มันเป็นแต่เพียงธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นในดวงจิตนี้เท่านั้น ดังนั้นผู้ฉลาดเพิ่นจึงแนะนำว่า เมื่อเราระลึกถึงบุญระลึกถึงคุณดังกล่าวมานี้แล้ว ใจมันสบายใจมันเอิบอิ่ม ไม่กระวนกระวายไปทางอื่นอย่างนี้นะ ก็นั่นแหละได้ชื่อว่าบุญคุณมันเกิดขึ้นในดวงจิตนั้นแล้ว นี่ว่าต้องเข้าใจอย่างนั้น เมื่อเข้าใจอย่างว่านี้แล้ว มันก็ไม่ต้องสงสัยละบุญเป็นยังไงหนอคุณเป็นอย่างไรหนอ ไม่สงสัยแล้ววันนี้นะ ก็ยังว่าอยู่แล้วว่าบุญคุณไม่มีรูปร่าง มันเป็นความรู้สึก ของจิตนี่ต่างหากนะ เป็นอย่างนั้น เป็นความรู้สึกของจิตนี้ ดังนั้น ให้พากันเพ่ง อยู่ เมื่อรู้ว่าจิตของเรามันอิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนั้นแล้ว ก็เพ่งความรู้สึกอันนั้นอยู่ ประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ มันก็ จะตั้งมั่น อยู่อย่างนั้นอ่า ไม่ไม่มีถอนออกไปง่ายๆดังกล่าวมานะ